สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะทรายแบ่งปันเรื่องราวการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะทรายได้แบ่งปันเรื่องราวการเงินมาเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินในชีวิตประจำวัน การวางแผนเกษียณทำยังไงให้เราใช้เงินได้ตรงจุดมากขึ้นประหยัดมากขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้ค่ะเราจะทำได้ดีมากขึ้นหรือสำเร็จได้เนี่ยเราจะต้องมีสิ่งหนึ่งค่ะที่เราควรจะฝึกเป็นประจำนั่นก็คือวินัยค่ะดังนั้นวันนี้ค่ะเราไปดูวิธีนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยฝึกมีวินัยทางการเงินเพิ่มขึ้นได้ค่ะเนื้อหาบางส่วนในวันนี้นะคะทรายได้ข้อมูลมาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะจิตวิทยาว่าด้วยเงินทรายคิดว่าหลายๆคนที่สนใจเรื่องราวทางการเงินหรือว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยคงจะได้อ่านมาแล้วนะคะทรายก็ได้อ่านมาแล้วค่ะรอบแรกอ่านแล้วไม่อินเกือบจะอ่านไม่จบนะคะแต่ก็คิดว่าซื้อมาแล้วต้องอ่านให้จบเนาะแล้วก็พักไปรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หนังสือเล่มนี้ทำไมทุกคนถึงชอบกันนะคะแต่หนังสือเล่มนี้ค่ะเป็นเหมือนหนังสือที่เราจะต้องกลับมาอ่านซ้ำเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทรายรู้สึกว่าเออทรายรู้สึกดีหลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าหนังสือเล่มนี้นอกจากจะให้มุมมองการเงินในด้านจิตวิทยาแล้วเนี่ยยังให้มุมมองการใช้ชีวิตด้านอื่นๆด้วยนะคะบางส่วนของหนังสือเล่มนี้ค่ะช่วยให้ทรายมีข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะในการตัดสินใจต่อว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยทรายจะทำอาชีพอะไรต่อไปแล้ว part แรกนะคะเป็นเรื่องของแนวความคิดค่ะที่เราจะต้องปรับนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะฝึกวินัยทางการเงินเนาะถ้าเราวางแผนการเงินที่สุดโต่งมากเกินไปเข้มงวดทำนู่นทำนั่นไม่ได้นะคะจะทำให้เราเนี่ยฝึกได้ไม่กี่ครั้งค่ะทุกคนแล้วเราจะล้มเลิกความตั้งใจเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยากเกินไปมันสุดโต่งเกินไปสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ๆอย่างเราอาจจะมีคนที่ชอบความท้าทายแล้วทำได้นะคะแต่วินัยทางการเงินค่ะทุกคนเราต้องฝึกกันยาวๆค่ะเราต้องใช้ความอดทนอย่างมากหรือถ้าเรารักสบายเกินไปเราไม่อดทนเราไม่ยอมให้ชีวิตเราได้รับการขัดเกลาเราไม่เสียสละอะไรเลยผลนะคะก็จะทำให้เราไม่มีวินัยทางการเงินเนาะแล้วก็เงินเก็บเงินลงทุนอาจจะมีไม่พอกับสิ่งที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้สำหรับอนาคตเนาะอันนี้พูดถึงตัวอย่างตัวเองนะคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าการเงินอ่ะเป็นเรื่องของคนที่จะต้องเก่งเลขเท่านั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะการเงินอ่ะเป็นเรื่องของทุกคนการเงินเป็นมากกว่าตัวเลขการเงินเป็นเรื่องของจิตวิทยาแนวความคิดดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคนการศึกษาแบบไหนถ้าเขาคิดถึงอนาคตเป็นเขารู้จักหักห้ามใจเขารู้จักที่จะอดออมเขารู้จักที่จะบริหารการเงินไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพอะไรหรือจะได้เงินเท่าไหร่การเงินของเขาก็จะเติบโตได้ดีหรือว่าเขาก็จะมีวินัยทางการเงินที่ดีได้ค่ะทรายก็เพิ่งมาเข้าใจนะคะหรือว่าอยากที่จะทำนะคะตอนที่มารู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเราทำได้นะถึงแม้ว่าเราจะเริ่มต้นช้าหรือถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เก่งเลขนะคะอันนี้ก็พูดถึงตัวเองเหมือนกันนะคะที่มีนิสัยสุดโต่งที่เมื่อก่อนก็ชอบใช้ชีวิตสบายๆไม่ค่อยคิดถึงวัยเกษียณเท่าไหร่คิดว่าไม่คิดอะทุกคนไม่ได้คิดว่านะคะไม่คิดว่าจะต้องเก็บเงินอะไรเพิ่มหรือไม่ได้ค่อยได้คิดว่าชีวิตจะมีเหตุการณ์อะไร ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเราจะต้องใช้เงินเนาะตอนนี้ก็คืออาจจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะอย่างที่หลายคนได้ยินนะคะว่าวิธีเก็บเงินที่ดีที่สุดก็คือวันแรกที่ได้รับเงินเดือนนะคะวิธีที่ดีที่สุดลำดับที่สองก็คือเริ่มต้นวันนี้ค่ะแล้ววินัยทางการเงินค่ะทุกคนเราสามารถที่จะทำตามได้ทุกคนสามารถที่จะทำตามได้อยู่ที่ว่าเราอยากเลือกที่จะทำหรือเปล่าเราต้องการที่จะทำจริงๆหรือเปล่าใจคิดว่าทุกคนคะถ้าเราอยากจะทำอะค่ะเราทำได้แน่นอนค่ะเราสามารถที่จะก่อหนี้ได้อะใจ เชื่อนะคะว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะขัดเกลานิสัยทางการเงินของเราแล้วเราสามารถที่จะแก้ปัญหาการเงินของเราได้ค่ะแล้วพอเราอยากทำอะค่ะทุกคนเริ่มลงมือทำวันนี้เลยค่ะเริ่มจากก้าวเล็กๆทำสะสมไปอย่างสม่ำเสมอพอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆวินัยเราก็จะมากำลังใจเราก็จะมีในการที่จะเก็บเงินเพิ่มขึ้นหรือว่าหาความรู้เพื่อที่จะลงทุนเพื่อที่จะทำให้เงินที่เรามีเนี่ยงอกเงยเป็นประโยชน์กับเราเมื่อก่อนนะคะถ้าใจอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทนในเรื่องเงินหรือไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคือตอนนี้อดทนมากขึ้นเยอะนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยเมื่อก่อนคือถ้าไม่มีไม่ได้เนี่ยจะหงุดหงิดมากหรือว่าถ้าไม่มีคือจะต้องไปหาด่วนให้มีให้ได้ก็คือการใช้บัตรเครดิตในการซื้อเนาะซื้อแบบไม่มีแผนอะจะไปเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวเขาไปเที่ยวได้เราก็ไปเที่ยวได้แต่ว่าเราใช้บัตรเครดิตจ่ายหรือว่าอยากจะทำธุรกิจไม่มีทุนก็ใช้บัตรเงินสดอะไปกดแล้วก็มาลงทุนแล้วลงทุนก็ไม่ได้มีแผนอะไรเงี้ยเงินก็หายไปก็ต้องมาใช้หนี้เนาะแต่ตั้งแต่ฝึกวินัยทางการเงินมานะคะไซก็มีวินัยเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่ได้บอกนะคะว่าไซไม่เคยทำผิดพลาดหรือว่าซื้อของผิดพลาดวางแผนการเงินผิดพลาดคือคนเราค่ะทุกคนมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอเราแค่จะมาแบ่งประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็ฝึกไปด้วยกันนะคะเพื่อให้เรามีวินัยทางการเงินที่ดีขึ้นได้และสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่แบบเก็บเงินสดก้อนใหญ่ได้โดยที่ไม่ใช้บัตรเครดิตเลยก็คือเก็บเงินสดในการที่จะซ่อมปรับปรุงห้องน้ำนะคะซึ่งตอนนั้นราคาประมาณ สองแสนแปดหมื่น ซึ่งที่เนี่ยเป็นราคาปกตินะคะแต่ที่เมืองไทยนั้นดูอาจจะเยอะเนาะแต่สำหรับทรายเนี่ยเงินก้อนนั้นเป็นเงินก้อนแรกที่รู้สึกว่าโอ้ย จ่ายไปเลยออกจากกระเป๋าฟิวนะดังนั้นค่ะทุกคนเราควรจะฝึกความอดทนในระยะยาวเพราะหลายอย่างดีๆในชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยมากับวินัยความอดทนแล้วก็เวลาค่ะเหมือนกับหลักการดอกเบี้ยทบต้นดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจะทำงานได้ดีเมื่อเราเริ่มออมมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะหลักการดอกเบี้ยทบต้นค่ะไม่ได้เป็นจริงเฉพาะเงินเท่านั้นนะคะเป็นทั้งความสัมพันธ์ในชีวิตแล้วก็หน้าที่การงานของเราค่ะเราต้องลงทุนนะคะกว่าที่เราจะเห็นดอกเห็นผลเนาะความอดทนค่ะค่อยๆก้าวสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญแต่เมื่อเราเห็นว่าชีวิตเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาการรักษาสมดุลจะกลายมาเป็นกลยุทธ์ที่เพิ่มพลังความอดทนและหลีกเลี่ยงความเสียใจของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะข้อสองเราควรจะยอมรับความจริงจากการเปลี่ยนใจค่ะแล้วก็ก้าวต่อไปให้เร็วแดเนียล คาเฮมันนะคะนักเขียนหนังสือคิดช้าและเร็วนะคะเขาได้บอกว่าผมไม่สนใจต้นทุนที่ได้จ่ายไปแล้วในอดีตและไม่สามารถนำกลับคืนมาได้ต้นทุนจมหรือการตัดสินใจยึดติดกับความพยายามในอดีตที่ไม่สามารถเรียกคืนมาได้นั้นเปรียบเสมือนปีศาจร้ายในโลกที่ผู้คนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาพวกมันทำให้ตัวตนในอนาคตของเราต้องตกเป็นนักโทษของตัวตนที่ผ่านมามันส่งผลเลวร้ายพอๆกับให้คนแปลกหน้ามาตัดสินชะตาชีวิตของคุณซึ่งมันเป็น <laughs> ซึ่งเป็นคำพูดที่ตรงใจทรายมากๆนะคะ เพราะทรายเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดติดกับสิ่งที่เราเคยทำมาเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าจะเปลี่ยนแปลง หรือกล้าจะเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยังยึดติดกับในอดีตอยู่ดีอะซึ่งมันไม่โอเค <laughs> ดังนั้นการยอมรับที่เราจะทิ้งเป้าหมายการเงินในอดีต ในการลดความเสียใจที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อเทียบกับการใส่ถุงยังชีพและดึงดันที่จะไปต่อในแบบเดิม ยิ่งเราทำสำเร็จได้เร็วเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะกลับมาหาหลักการดอกเบี้ยทบต้นได้เร็วขึ้นเท่านั้น กลับมาเรื่องเงินนะคะ การสร้างวินัยที่ดีด้านการเงินเนี่ยเราจะต้องยอมรับความจริงค่ะ ในอดีตเราเป็นคนที่ใช้เงินแบบไหน มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่เราได้เรียนรู้ หรือมีอะไรที่เราอยากจะทำตอนนี้ เราเปลี่ยนแปลงได้ค่ะทุกคน เพียงแค่ว่าเราเลือกที่จะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง ข้ออ้างว่าเราไม่มีเงิน เรามีหนี้มากเกินไปกว่าที่เราจะจัดการได้ คือเราอ้างได้ เราพูดได้ว่าเรามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ แต่ปัญหาก็ยังอยู่ ไม่ว่าเราจะพูดไปในแนวบวกหรือแนวลบ แต่ถ้าเราพูดถึงแนวบวกว่าเราตั้งใจนะ เราอยากที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ เราก็จะได้แก้ไขปัญหา แต่ถ้าเรายังพูดถึงปัญหา แต่เราไม่ทำอะไรเลย ปัญหาก็ใหญ่กว่าเดิมค่ะทุกคน มันจะไม่อยู่เท่าเดิมเพราะดอกเบี้ยแต่ละวันก็เพิ่มขึ้นเนาะ เราต้องให้พลังให้กำลังใจตัวเองค่ะ ในการที่จะก้าวไปพัฒนาการเงินของเรา ฝึกนิสัยการเงินของเราให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยไซคิดว่าเราชอบว่าตัวเองมากเกินไป เราด่าตัวเอง บ่อยเกินไป หรือว่าสังคมอาจจะโทษอาจจะพูดอาจจะติเรามากเกินไป อันนี้ไม่ได้พูดว่าเราควรจะให้กำลังใจโดยที่ไม่ดูความจริงอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเราควรจะให้กำลังใจกันนะคะทุกคนมันไม่มีประโยชน์ที่จะมาโทษอะค่ะ ทุกคนก็ทำผิดทุกคนมีปัจจัยต่างๆ ในการตัดสินใจทางการเงินในอดีตเนาะดังนั้นค่ะ ให้เราก้าวออกมาเริ่มต้นวินัยทางการเงินกับชุดความคิดใหม่ๆ หรือศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เราสร้างนิสัยการเงินที่ดีขึ้นได้ โอเคค่ะทุกคนเมื่อเราเรียนรู้นิดนึงว่าเออเราควรจะปรับแนวความคิดของเรายังไงเนาะแล้วตอนนี้ค่ะ มาถึง part ที่สองก็คือเรามาเริ่มฝึกวินัยนะคะ แล้วมีเสริมว่าการฝึกวินัยค่ะทุกคนก็จะต้องใช้ความอดทน ความตั้งใจความสม่ำเสมอตลอดระยะเวลาหนึ่ง ไม่งั้นเราก็คงจะเห็นคนหุ่นดี แต่ว่ากินพิซซ่าทุกวันเนาะก็ไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ ข้อ สาม เราควรจะมีนัดกับตัวเองทุกๆเดือนค่ะ เราจะต้องมาวางแผนการเงินตามการใช้ชีวิตของเราณปัจจุบันนะคะทุกคนเราจะไม่วางแผนการเงินตามชีวิตคนอื่น หรือว่าเราจะเลี่ยงการวางแผนการเงินตามคนที่เราจะเป็นในอนาคตนะคะ เอาเอาเริ่มจากตัวตนของเราตอนนี้ก่อนว่าเราใช้จ่ายอะไรยังไงนะคะ เพื่อที่จะดูนะคะว่าเราเนี่ยมีเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วให้คิดการออมเงินค่ะ เป็นเหมือนกับรายจ่ายเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องทำทุกทุกเดือนเหมือนกับค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารเรื่องค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนาะโอเคพอเรามีนัดนะคะรู้ว่ามีเงินเดือนเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายประจำเท่าไหร่เราออมเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่มีหนี้ที่จะต้องสะสางเท่าไหร่นอกจากนี้นะคะทุกคนเราไม่ควรจะหลอกตัวเองค่ะว่าเราจะไม่ช็อปอีกแล้วคนส่วนใหญ่ค่ะเราซื้อแน่ๆโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> ของอยู่แค่ปลายนิ้วค่ะทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือกำหนดงบในการที่เราจะซื้อของ แล้วควรจะออกแบบขอบเขตการซื้อเดี๋ยวเราจะไปพูดในข้อต่อไปค่ะแล้วนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราอาจจะย้อนไปดูการใช้จ่ายสักสามเดือนหกเดือนที่ผ่านมาว่าเราใช้จ่ายอะไรเยอะมีอะไรที่เราจะปรับลดได้ไหมการเช็คเงินย้อนหลังดูค่ะจะทำให้เราเห็นนิสัยบางอย่างที่เราอาจจะลดนะหรือว่าเออมีนิสัยอะไรที่ทำได้ดีเราก็จะได้ทำต่อไปแล้วถ้าใครนะคะที่กำลังฝึกที่จะลดการใช้จ่ายหรือว่าฝึกวินัยทางการเงินเนี่ยก็อาจจะดูแอปนะคะทุกๆวันเลยว่าเราใช้จ่ายการเงินเป็นยังไงนะบางทีเราเออต้นเดือน <laughs> ใช้เงินเยอะเกินไปอย่างวันก่อนใช้ได้เงินเดือนก็รีบไปห้างไป Costco นะคะไปซื้อของที่จะใช้ในชีวิตประจำวันโอ้รู้สึกว่าเออใช้เงินเยอะจังเลยวันนี้เนาะเราก็ต้องกลับมาดูว่าเออฉันเหลือเงินที่จะใช้สำหรับทั้งเดือนต่อไปเท่าไหร่เราจะได้บริหารให้สามารถที่จะใช้เงินพอโดยที่ไม่ต้องดึงเงินก้อนอื่นมาใช้รายเดือนค่ะข้อสี่ตั้งหักเงินอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นเงินออมเงินลงทุนค่าใช้จ่ายประจำรายเดือนหนี้ต่างๆนะคะแล้วถ้าเราไม่มั่นใจอะไรยังไงเนี่ยก็ให้ทบทวนอาจจะเดือนละครั้งตอนที่เรามีนัดกับตัวเองหรือว่าอาจจะสามเดือนครั้งก็ได้ว่าเขาหักเงินเราถูกหรือเปล่านะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่สามารถหักอัตโนมัติได้เนี่ยเราก็อาจจะจ่ายเงินนะคะในวันที่เรามีนัดกับตัวเองเลยก็กดกดจ่ายไปเลยนะคะการที่เราทำให้เรื่องการออมเงินเนี่ยง่ายมากขึ้นโดยการตั้งอัตโนมัติเนี่ยก็จะทำให้เราออมเงินได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเนาะข้อห้านะคะทำให้เรื่องการใช้เงินเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นค่ะหลายๆคนนะคะถ้าเกิดว่าเราติดช็อปมากเกินไปก็อาจจะ unfollow unsubscribe influ บางคนหรือว่าเพจบางเพจที่ทำให้เราใช้เงินได้เก่งขึ้นนะคะวันก่อนนะคะไซไป follow influ คนหนึ่งนะคะที่เขาจะส่งเดียวมาให้ใน message เราเนาะแล้วไซรู้สึกว่าเฮ้ยเขาส่งมาบ่อยจังเลยจริงๆแล้วเราสนใจของแค่อย่างเดียวนะคะแล้วทีนี้ไซก็เลยคิดว่าไม่ไหวเขาส่งมาบ่อยเกินฉันรู้สึกว่าเยอะก็เลยไป unfollow ให้เขาเลิกส่ง direct message มานะคะก็เลยรู้สึกว่าเออวิธีนี้ดีนะคะถ้าเราอยากจะซื้อของเรารู้จัก influ คนนี้เดี๋ยวเราก็เข้าไปกดได้แค่มันอาจจะไม่ง่ายนะคะเราก็ต้องเข้าไปกดไปเลือกดูก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เงินได้ยากขึ้นเพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยากได้แต่ถ้าเราเห็นอะเราก็อาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวว่าฉันต้องซื้อข้อหกกำหนดขอบเขตการซื้อของกำหนดขอบเขตการใช้เงินค่ะอย่างแรกเราอาจจะรอ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อของช่วงเวลาเนี้ยจะทำให้เราได้มาคิดตัดสินใจว่าเราควรจะซื้อจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราเราเพิ่งเห็นแล้วเราบอกโอ้ยอยากได้เนาะหรือว่าเราอาจจะใส่ไว้ใน wish list ก็ได้ถ้าเรามีเงินอยากได้จริงๆถึงตรงกับเวลาที่ของลดราคาเราก็อาจจะซื้อได้ค่ะหรือคุณมอร์แกนเฮาเซลนะคะนักเขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้บอกว่าก่อนที่เราจะซื้อของให้เราคิดนะคะว่าของเราเนี้ยที่เราจะซื้อเนี่ยจะทำให้เราแล้วก็ครอบครัวเรามีความสุขหรือว่าเราเพียงแต่ซื้อของชิ้นเนี้ยเพื่อที่เราอยากจะอวดคนอื่นหรือเราอยากทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเราวิธีนี้ดีนะคะเพราะว่าใจเนี่ยเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองบางทีซื้อของบางอย่างก็อยากจะให้คนอื่นเขาเห็นว่าแบบเออเธอแต่งตัวดีเธอทำอันนี้ได้ดี มันเป็นจิตบางอย่างของเราค่ะทุกคนบางทีเราก็มีข้อเสียเหล่านี้ในตัวเองเนาะแล้วของค่ะทุกคนเราไม่ต้องรีบซื้อค่ะโปรมีมากมายนะคะเดี๋ยวพลาดโปรนี้ไปโปรหน้าอาจจะดีกว่าเดิมหรือเราอาจจะตั้งกฎกับตัวเองว่าหลังสองทุ่มไปนะจะไม่ถ่ายไม่ช็อปหรือถ่ายอย่างเดียวไม่ช็อปหรือว่าก่อนที่จะซื้อของชิ้นใหญ่อะไรฉันจะต้องแก้หนี้ก้อนใหญ่ก้อนกวนใจนี้ให้หมดก่อนฉันถึงจะซื้อได้ถ้าฉันจะซื้อของนะฉันจะต้องมีที่ใส่ถ้าไม่มีฉันจะต้องเอาของของฉันออกก่อนหนึ่งชิ้นนอกจากนี้ใครที่กำลังแก้หนี้มีปัญหามากนะคะหรืออาจจะเก็บเงินฉุกเฉินเราอาจจะลดค่าใช้จ่าย entertainment ต่างๆนะคะแอปดูหนังก็ลดให้เหลือหนึ่งแอปแอปฟังเพลงแอปเล่นเกมอะไรต่างๆให้ลดลง streamline ทำให้ชีวิตเราเรียบง่ายแล้วก็จ่ายเงินน้อยลงนะคะถ้าเกิดว่าเรากำลังมีปัญหาอยู่หรือบางคนอาจจะลดกิจกรรมเสริมของลูกลงบ้างก็ได้นะคะถ้าเรามีเงินจำกัดนะคะทุกคนจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนเนี่ยทรายไม่ค่อยไปใช้บริการห้องสมุดประชาชนของที่นี่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้ไปบ่อยมากเพราะว่าลดการซื้อหนังสือให้ลูกเราไปยืมหนังสือให้ลูกได้นะคะยืมได้หลายเล่มด้วยแล้วก็ที่ห้องสมุดเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กเยอะมากค่ะซึ่งทรายเนี่ยได้ไปบ่อยเพราะว่าเป็นกิจกรรมฟรีค่ะหรือว่าถ้าเสียเงินก็เสียน้อยมากๆนะคะซึ่งเป็นประโยชน์แล้วก็ดีมากๆลูกได้ใช้เวลาทำอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็เราก็ได้พักไปด้วยข้อเจ็ดสร้างระบบหรือว่ากิจวัตรนะคะที่ทำให้เราเนี่ยใช้เงินน้อยลงค่ะอย่างถ้าเราเป็นคนที่ชอบทานกาแฟเราก็อาจจะทำกาแฟไปทานที่ทำงานสักหนึ่งแก้วแล้วก็จะได้ลดการซื้อกาแฟลงหรือจัดงบซื้ออาหารกลางวันถ้าเมืองนอกนะคะยังไงทำอาหารที่บ้านก็ถูกกว่าไปทานที่ร้านอยู่แล้วดังนั้นการกำหนดงบเราเตรียมของไว้เพื่อวันถัดไปเราจะทำอาหารแซนด์วิชได้ไปทานที่ทำงานนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราประหยัดเงินได้เพิ่มมากขึ้นค่ะหรือถ้าใครนะคะไปทำงานทางเดียวกับเพื่อนเลยบ้านอยู่ติดกันเลยก็อาจจะแบ่งกันว่าเดือนนี้ฉันขับรถนะเดือนหน้าเธอขับรถก็เปลี่ยนกันเติมน้ำมันเนาะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการเก็บเงินหรือไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนทั้งสองแบบนะคะทรายคิดว่ามีประโยชน์นะคะแตกต่างกันเนาะแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเราจะมีเงินเก็บไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามค่ะแบบแรกนะคะแบบเฉพาะเจาะจงแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยดีตรงที่ว่าถ้าเราจะใช้จ่ายอะไรบางอย่างเนี่ยเรามอบหน้าที่แล้วก็เราตั้งใจที่จะเก็บแล้วบางทีเนี่ยเราเหมือนจะมีกำลังใจมากขึ้นสมมุติว่าเราอยากจะเก็บเงินส่งให้ที่บ้านทุกเดือนอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเราเก็บเงินให้ใครอะค่ะเราก็จะตั้งใจเก็บเนาะเก็บให้ได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหรือว่าเก็บเงินค่าเทอมลูกสำหรับกี่ปีกี่ปีเรารักลูกเราเราก็ตั้งใจที่จะเก็บเงิน การมีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงก็จะทำให้เรามีกำลังใจไปถึงเป้าหมายได้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะเป็นการออมเงินเพื่อออมเงินไม่ได้มีเหตุผลเฉพาะเจาะจงว่าจะต้องใช้จ่ายอะไรบางทีเราไม่ต้องหาเหตุผลเฉพาะเจาะจงในการออมเงินก็ได้นะคะชีวิตคนเราอะค่ะทุกคนมีเรื่องราวมีเหตุผลมีเหตุการณ์มากมายนะคะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างง่ายๆเลยค่ะถ้าใครมีรถอย่างเงี้ยมีมาหลายปีละหรือว่าซื้อรถมือสองเงี้ยในที่สุดอะค่ะมันก็จะต้องมีการซ่อมอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรือบางที มีอะไรในบ้านที่ต้องซ่อมแซมอะค่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนาะถ้าเรามีเงินเก็บเราก็จะไม่เดือดร้อนแล้วเงินที่เราเก็บอะค่ะจะทำให้เรามีทางเลือกถ้าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานเราก็ยังมีเงินก้อนนั้นไว้ใช้จ่ายตอนที่เรากำลังหางานอยู่เราอาจจะเกษียณได้ไวกว่าปกติหรือว่าตอนที่เราเกษียณเราไม่ได้กังวลว่าเราจะมีเงินพอใช้ไหมเพราะเราเก็บเงินมานานเพราะเราตั้งใจมีวินัยในการลงทุนมานานเราก็มีเงินตรงนั้นหรือเหตุผลที่ง่ายที่สุดในการเก็บเงินโดยไม่ต้องมีเป้าหมายนะคะก็คือว่าเราจะมีอิสระจากความกังวลค่ะ ข้อเก้าหาความรู้เรื่องการเงินจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะเรื่องเงินนะคะทุกคนไม่ควรจะงมงายค่ะไม่มีอะไรได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ฟรีดังนั้นนะคะถ้ามีใครนำเสนออะไรจากช่องทางที่ไม่ค่อยปกติให้ตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าเนี่ยเป็นสแกมเมอร์นะคะหรือถ้าเราไม่แน่ใจเราอาจจะ Google ดูก็ได้ว่าบริษัทเนี่ยจริงหรือเปล่าเบอร์โทรเนี่ยมีจริงหรือเปล่าหรือเราอาจจะคุยกับเพื่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้เนาะเรื่องการเงินนะคะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายมากแล้วก็มีเยอะมากทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกนะคะดูแลการเงินได้จากแหล่งที่เหมาะกับจริตของเราค่ะสุดท้ายนะคะฝึกนะคะที่จะติดตามผลแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะติดตามผลยังไงเราก็ดูนะคะว่าวินัยต่างๆที่เราทำเนี่ยเราทำได้ดีไหมถ้าเราทำได้ดีเราก็พูดให้กำลังใจตัวเองหรือว่าเออเธอทำได้นะหรือบางทีเราอาจจะฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆของเราก็ได้นะคะอย่างสายเนี่ยตั้งใจกันนะคะว่าอยากจะซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นนะคะตอนนี้พวกเราก็ถึงจุดที่เราเสนอแล้วนะคะว่าเราอยากจะซื้อบ้านหลังนี้แต่เราต้องแข่งกับคนอีกหกคนนะคะไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่ว่ายังไงก็ตามเราวางแผนที่จะย้ายนะคะเมื่อได้บ้านที่เหมาะกับเราแล้วก็ภูมิใจนะคะที่เออเรามีวินัยแล้วเราเลือกนะคะที่จะทำสิ่งที่สำคัญตอนนี้กับเราก่อนอย่างตอนนี้เป็น holiday ที่นี่ใช่ไหมคะวันหยุดที่นี่เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันเพื่อนไปเที่ยวเกือบหมดนะคะอย่างน้อยก็ไปต่างจังหวัดแต่เราก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนใจคงจะโวยวายเนาะคงจะหงุดหงิดที่แบบไม่ได้ไปเนาะแต่ ก็เรียนรู้แล้วว่า เราต้องดูค่ะว่าอะไรที่สำคัญเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลาแล้วมาหวังว่าเราจะซื้อบ้านหรือว่าเราจะมีเงินลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนนะคะที่อาจจะยังไม่อยากตัดสินใจว่าฉันจะแก้ปัญหาทางการเงินฉันเนี่ยต้องการจะแก้ปัญหาทางการเงินนะบางทีเราอาจจะไม่พร้อมอะบางทีเราบางทีเราอาจจะเห็นว่าความสำเร็จบางอย่างเนี่ยมันมาเร็วเพราะว่าเวลาที่เราเห็นอะคนอื่นประสบความสำเร็จเราเห็นแค่ความสำเร็จตรงนั้นเราไม่ได้เห็นนะคะว่าเขา ทำงานหนักแค่ไหนต้องเสียสละอะไรบ้างต้องอดหลับอดนอนไหมเพื่อที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จกับอะไรบางอย่างทรายแบ่งปันนะคะทุกคนไม่ได้อยากจะบอกว่าทรายเนี่ยเก่งกว่าใคร หรือว่าไม่ได้อยากจะทำให้ใครรู้สึกไม่ดีเนาะแค่อยากจะแบ่งปันจากประสบการณ์ตัวเองที่เมื่อก่อนไม่สนใจไม่ดูแลการเงินของตัวเอง ตอนนี้ยังไงก็ต้องกลับมาดูแล คือมันก็มีความเสียใจแล้วก็เสียดายเวลาตอนที่เราไม่ได้ทำแต่ว่าไม่เป็นไร เสียใจเสียดายเรียนรู้นะคะ แล้วตอนนี้ก็ก้าวต่อ แล้วก็มองค่ะทุกคนว่าจริงๆแล้วชีวิตเรา มันก็ไม่ได้แย่นะ คือถ้าเราดูคนอื่นแล้วเราเปรียบเทียบ คือการเปรียบเทียบมันไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ คือบางทีเราต้องมามองตัวเอง แล้วก็ อาจจะต้องดูแล้วก็ขอบคุณในชีวิตตัวเองอะว่ามีอะไรบ้าง แต่ละเดือนมีเงินกินมีเงินผ่อนบ้านทุกเดือน หลายปีที่ผ่านมาไม่เคยยืมเงินใคร คือมันมีอะไรที่ต้องขอบคุณเลี้ยงลูกได้สามคน อันนี้ไม่ได้ไม่คือไม่ได้อยากจะอวดแต่แค่จะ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 ให้ทุกคนมองชีวิตตัวเองว่าบางทีมันก็ไม่ได้แย่นะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องคิดว่าถ้าฉันมีเงินเยอะ ฉันถึงจะเริ่มทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราเริ่มได้จากทุกจุดของเราอะค่ะทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะเสียสละบางช่วงเวลาหรือเปล่า เราอยากที่จะอดทนหรือเปล่าเนาะ ก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้เรื่องการเงินฝึกวินัยไปด้วยกันเนาะไซก็รู้สึกว่าเรื่องการเงินอ่ะมันเป็นปัญหาตั้งแต่เด็กก็เลยอยากจะแบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้ให้กับหลายๆคนที่อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกันเนาะ ไม่รู้สิคะ อย่างน้อยอาจจะเป็นเพื่อนกันในการที่จะก้าวไปแก้ปัญหา ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังแล้วก็ติดตาม Penpisut Story ขอให้ทุกคนก้าวออกไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ อย่าลืมที่จะให้กำลังใจตัวเองระหว่างทาง แต่เวลาที่สะดุดค่ะ ก็อย่าไปเสียใจอะไรมากกับอดีตที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย